ขณะที่เมื่อช่วงเย็นวานนี้เกิดอุบัติเหตุเรือสปีดโบ๊ทนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะพีพีชนเข้ากับเสาสัญญาณเดินเรือกลางทะเลนะครับส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้รับบาดเจ็บกว่า 30 คน เรือลำเกิดเหตุเป็นเรือสปีดโบ๊ทกำลังนำนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ออกจากท่าเทียบเรือที่อ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ต ไปยังเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับเสาสัญญาณไฟกระพริบกลางทะเล ห่างจากบริเวณท่าเทียบเรือราว 700 เมตรครับทำให้นักท่องเที่ยวพร้อมกัปตันและลูกเรือรวม 37 คน ได้รับบาดเจ็บกันยกลำ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ให้การช่วยเหลือและลำเลียงผู้บาดเจ็บกลับขึ้นฝั่งและนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งในจำนวนนี้มี 6 คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่มีอาการเจ็บที่แขนและขาเนื่องจากแรงกระแทก ผู้ว่าภูเก็ตกับนายณรงค์วุ่นซิ้วก็ได้สั่งการให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับและจัดเจ้าหน้าที่ล่ามคอยอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่พร้อมประสานกงสุลแต่ละประเทศของผู้ได้รับบาดเจ็บให้ทราบข้อมูลและลงมาช่วยเหลือ ทางด้านตำรวจภูธรภูเก็ตเองครับก็จะเร่งสืบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ เบื้องต้นได้ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่เรือไว้แล้ว ซึ่งต้องรอผลตรวจนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบข้อมูลการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป